อ่ะฟ้าใสทำอะไรเนี่ยลูกเอารองเท้าพ่อมาขัดทำไมเนี่ย
ก็พ่อจะได้ใส่รองเท้าสะอาดๆไปโรงงานทุกวันไง
โอ้ ลูกใครเนาะน่ารักจริงๆเลย
พ่อลูกกับข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะทำอะไรกันอยู่เนี่ยมาทานข้าวเร็ว แม่จ๋าเดี๋ยวหนูช่วยจ้ะ จ้า
วันนี้ พ่อคิดว่าพ่อจะพา
กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยเลยแบบ
ลูกๆไปกินไปกินข้าวนอกบ้านเนาะ กินนอกบ้านใช่ลูก ไปให้กำลังใจไปเนาะ
พ่อลูกมากินข้าวแล้ว
เดี๋ยวไปเราไปกินข้าวฝีมือแม่กันไม่รู้วันนี้มีอะไร โอเค
ว้าวกับข้าวน่ากินจังเลยของโปรดหนูด้วย
ถ้าน่ากินก็ทานเยอะๆนะจ๊ะฟ้าใสแล้วก็ออยด้วยจ้ะ
ทีนี้เราก็มากินข้าวกันดีกว่า
อร่อยอร่อย
นี่เราจะไม่พูดอะไรกันตอนกินข้าวเลยใช่ไหม
ข้าวผัดฝีมือแม่เนาะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
พ่ออิ่มแล้วล่ะแม่ แม่อิ่มยังเนี่ย
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวหนูเอาจารย์ไปเก็บให้นะ
เดี๋ยวพี่ช่วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรแค่นี้สบายมาก
โอเค ขอบคุณมากจ้าฟ้าใสลูกสาวที่น่ารัก
ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปดูโทรทัศน์ข้างในบ้านนะ
โอเคจ้า เครียดเรื่องงานอยู่เหรอจ๊ะพ่อ
อืมแม่รู้ได้ไงเนี่ยว่าพ่อเครียดเรื่องนี้อยู่
ก็สีหน้าพ่อมันฟ้องสักขนาดเนี้ยแม่เห็นตั้งแต่นั่งทานข้าวอยู่แล้วแหละ
โอ้ มันก็น่าคิดจริงๆนี่นะแม่ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปเลยเนี่ยตั้งแต่ตกงานนะ
อย่าเครียดเลยจ้ะพ่อยังไงนะพ่อคนความสามารถอย่างพ่อนะก็หางานทำได้ง่ายๆแล้วแหละ
อืม ทำเป็นอย่างนั้นก็ดีนะ พ่อไปสมัครงานมาตั้งสามสี่ที่แล้วก็ยังไม่มีไม่มีใครเรียกพ่อไปทำงานสักที่นึงเลย
ยังไงเราก็มีเงินที่ได้จากบริษัทที่ปลดพ่อออกมาอยู่นะมีอยู่ตั้งเกือบแสนแน่ยังไงเราก็พออยู่นะเราก็ยังพอมีอยู่
กลัวเงินที่เหลืออยู่เนี่ย มันจะไม่พอเลี้ยงลูกเราสิแม่เอ้ย
พ่อตกงานทั้งคนทำไมไม่มีใครบอกหนูเลยล่ะ
ฟ้าใส
ฟ้าใส
โถลูกเป็นเด็กมาฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันเสียมารยาทนะลูก
พ่อกับแม่ก็ เป็นกันอย่างเงี้ย เห็นหนูเป็นเด็กทุกทีเลย
ฟังพ่ออธิบายก่อนฟ้าใส
ปล่อยลูกไปเถอะพ่อ
นะ
พี่ออย พี่ออยรู้หรือเปล่าว่าพ่อตกงาน
เออ อืม รู้
แล้วทำไมหนูถึงไม่รู้ ทำไมถึงไม่บอกหนู
พี่ก็แค่ไม่อยากให้ฟ้าใสเป็นคนไป
พี่ไม่ต้องมาพูดดีเลย โกรธพี่แล้ว
ฟ้าใส ฟ้าใสรอพี่ก่อน
เขาคงเห็นเราไม่สำคัญมั้ง เขาถึงไม่ยอมบอกเรา
ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปคิดมากเลยฟ้าใส
นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเงินอยู่ด้วย
เฮ้ยกี่บาทอ่ะ
เยอะอะ ทำไงดีอ่ะ
เอาไปให้พ่อเธอดีกว่าไหม
ไปให้พ่อเลยเหรอ
อืม
งั้นรออยู่ตรงนี้นะ
โอเค ไอ้หนูสิท่า
มันใช่แล้วเหรอ มันถูกแล้วเหรอฟ้าใส ถ้าเราเอาเงินก้อนนี้ไปให้พ่อ เงินก้อนนี้ก็จะแก้ปัญหาที่ครอบครัวเรากำลังประสบอยู่แน่ๆ พ่อจะดีใจแน่เหรอ จะภูมิใจในตัวเราแน่เหรอ ต้องไม่ใช่แน่ๆ ถ้าเราทำแบบนี้ไม่ดีแน่ๆเลย ถ้าหากเจ้าของเงินนี้มีเหตุจำเป็นมากกว่าเราล่ะ เขาจะทำยังไง เอาเถอะ แม้ว่าครอบครัวเราจะลำบาก แต่เรา จะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดี
ครับจริงเหรอครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูกลับมาแล้ว
ลูกกลับมาก็ดีแล้ว มานั่งกับแม่สิลูก อืม เมื่อกี้ คุณตำรวจเขาโทรมาบอกพ่อว่าลูกอะเจอเงิน แล้วเอาเงินไปส่งคุณตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของ
หนูกำลังมาบอกพ่อพอดีเลย
อืม น่ารักมากเลยลูกเรา พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ อืม ถึงพ่อจะตกงาน แต่อย่างน้อย ลูกก็ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนเนาะ ขอบคุณนะครับ ลูกรักทั้งสอง มีลูกดีๆแบบนี้พ่อภูมิใจภูมิใจ
แน่นอนอยู่แล้วแหละ ลูกเรานะ ทั้งเป็นคนดีและก็น่ารักทั้งคู่เลย
อืม แม่ก็น่ารักเหมือนกัน สามคน น่ารักที่สุดเลย พ่อ รักทุกคนนะครับ รักลูก เนาะ
แม่ก็รักลูกทั้งสองคนนะ เป็นคนดีของพ่อกับแม่แบบนี้ตลอดไปนะลูกจ้า